สวัสดีค่ะ วันวาเลนไทน์นะคะ ก็มาทำคลิปสำหรับพี่ๆป้าๆแม่ๆทั้งหลายนะคะ ที่มีสามีเป็นชาวต่างชาติแล้ว ถ้าเกิดว่าผู้ชายจะซื้อคอนโดให้พี่ๆ แต่ว่าเขาอยากมีชื่อในหลังโฉนดด้วยจะต้องทำอย่างไรในกรณีที่โควต้าต่างชาติมันเต็มนะคะ ดูได้อย่างไรเวลาจะสังเกตได้อย่างไรว่าโครงการนี้โควต้าเต็มหรือไม่เป็นเต็มนะคะ เราต้องเข้าไปถามที่นิติโดยตรงเลยค่ะว่าโครงการนี้มี foreigner quota ยังเหลือไหม เพราะว่าสิทธิ์ที่ต่างชาติสามารถซื้อคอนโดได้ในชื่อของเขาเองก็คือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดูจากตัวอย่างเช่น โครงการลิเวล่ามีทั้งหมด หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ชื่อที่เป็นต่างชาติจะต้องไม่เกิน สี่พันเก้าร้อย ตารางเมตรเท่านั้น ก็เดี๋ยวทางนิติอะค่ะ เขาจะมีหนังสือมาให้เลยค่ะ กรณีวันที่เราไปโอน เขาก็จะออกหนังสือมาให้ว่าใน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีชื่อใครบ้าง แล้วเขาจะต่อท้ายด้วยชื่อเรา ถ้าเกิดมันครบ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว คุณสามีของพี่ๆ อยากจะได้เป็นชื่อของเขาเนี่ยมันทำไม่ได้นะคะ มันทำไม่ได้ ถ้ามีชื่อหลังโฉนด กรณีที่โควต้าเต็มมันทำไม่ได้แน่นอน อย่าไปเชื่อว่าว่าถ้าใครบอกว่ามันทำได้มันทำไม่ได้ แต่มันจะมี สาม วิธีที่พี่สามารถ เอ่อทำให้เขามีสิทธิ์ในกรรมสิทธิ์อันนี้ได้ กรณีที่แบบว่าเธอฉันจะซื้อให้แต่ฉันขอมีสิทธิ์ในหลังโฉนดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย กรณีแรกนะคะ ก็จะเป็นกรณีที่เป็นสิทธิ์เก็บกิน เดี๋ยวตอนตอนที่เราไปที่กรมที่ดิน แล้วยกตัวอย่างนะคะ กรมที่ดินแล้ว foreigner quota มันเต็ม ชื่อมันจะเป็นชื่อพี่ผู้หญิงโดยอัตโนมัติ เขาก็จะถามว่าจดขอใบจดทะเบียนนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็จะมีหนังสือยินยอมว่าอันนี้เป็นเงินมาจากฝ่ายผู้หญิงคนเดียวนะ มันไม่ใช่สินสมรส เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะกลับมาฟ้องกันทีหลัง กรณีที่คุณมีผู้ชายที่รักคุณไว้ใจคุณ แล้วก็เอาไปเลยจ้าฉัน ฉันเชื่อใจคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเอาไปเลยเป็นชื่อคุณ อ่ะ อย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าแบบเป็นแบบสิทธิ์เก็บกินหลังจากที่เอ่อเป็นชื่อเราแล้ว เดี๋ยวเขาอะค่ะ ทางเจ้าหน้าที่จะทำหนังสือให้ตัวสิทธิ์เก็บกินเนี้ยค่ะ สามีจะมีสิทธิ์ที่อยู่อาศัยได้ตลอด จนกระทั่งเขาเสียชีวิต คุณก็จะขายไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันจะมี มันจะมีเอกสารมาให้เลย เคสนี้จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะคะ สิทธิ์เก็บกินสามารถที่จะอันเนี้ยต่างชาติเขาก็จะ ปลอดภัยสามีของพี่ๆอะค่ะเขาก็จะปลอดภัยเพราะว่ามันสามารถอยู่ได้ทั้งกฎหมายทั้งทางแพ่งแล้วก็ทางอาญาเลย สิทธิ์เก็บกินนี้จะเป็นสิทธิ์ที่ใช้และได้รับประโยชน์จากทรัพย์สินของผู้อื่นหมายถึงฉันเปย์ให้เธอแต่เป็นเป็นชื่ออยู่นะแต่ฉันก็มีสิทธิ์ในนี้ แต่คนที่ เป็นสิทธิ์เก็บกินเนี่ยคนนี้ขายไม่ได้นะ แล้วคนนั้นแล้วภรรยาก็ขายไม่ได้ด้วยจนกว่าที่จะยกเลิกนะคะ ปล่อยเช่าได้ถ้าเกิดว่ามีการเขียนเขียนไว้ในที่กรมที่ดินชื่อของสามีจะปรากฏในสารบัญเวลาที่พี่พี่พี่ทั้งหลายไปซื้อโครงการซื้อที่ดินซื้อบ้านอะไรเงี้ยเราต้องเช็คสารบัญว่าที่ดินแปลงนี้คอนโดนี้บ้านหลังนี้มีการทำอะไรผ่านมาบ้างมันจะมีอยู่ในสารบัญนะคะ เอ่อ จะสามารถมีสิทธิ์เก็บกินได้ ตลอดชีวิตหรือระยะเวลาที่กำหนดสามสิบปีก็ได้มันแล้วแต่ว่าเราจะระบุไว้อย่างไรค่าจดทะเบียนก็คือเอ่อค่าธรรมเนียมจะเป็นค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ มูลค่าประเมินสิทธิ์ขึ้นอยู่กับว่าเป็นพื้นที่เท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถเช็คได้จากกรมที่ดินนะคะ อันที่สอง ก็คือ เป็นแบบเช่าค่ะพอเราโอนมาเป็นชื่อเราแล้วแล้วเราก็ทำเป็นแบบสัญญาเช่าเป็นเป็น leasehold ให้กับต่างชาติตัวเนี้ย มันจะมีอายุเวลาสามสิบปีที่ ที่ เราค่ะเอ่อคนที่มีชื่ออยู่หลังโฉนด ขายได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าในสัญญาระบุไว้ว่าอะไรนะคะ เอ่อ มันสามารถโอน โอนไปเป็นอีกชื่อหนึ่งได้แต่ว่าในหลังโฉนดก็จะมีสัญญาเช่าติดไปด้วยวิธีนี้เป็นวิธีที่คนส่วนใหญ่แนะคนส่วนใหญ่ใช้กันเนื่องจากว่า ราคาราคาในการเสียค่าธรรมเนียมมันจะดีกว่า อย่างเช่นคุณเช่าสามสิบปี สัญญาเช่าหนึ่งปีคิดเป็นสอง สองแสน พอคิดเป็น สองแสน บาทแล้วก็ก็คูณก็คูณไปสามสิบปีก็เท่ากับหกล้านใช่ไหมคะหกล้านจะคำนวณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ หกหมื่น บาทอันนี้จะเป็นค่าจดทะเบียน ค่าค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนเสร็จแล้วก็จะมีค่าสแตมป์อากรเท่ากันค่ะก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีพวก ค่าพยานนู่นนี่นั่นเล็กน้อยไม่มีค่าภาษีธุรกิจนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งคือคุณพี่ก็แนะนำคุณพี่ผู้ชายนะคะซื้อในนามบริษัทมันก็ขั้นตอนมันก็จะง่ายลง คุณก็แต่งตั้งในนามบริษัท A โดยมีกรรมการคือภรรยา แล้วก็สามี ก็เหมือนกันค่ะ กรรมการตั้งชื่อในบริษัทในไทยก็จะต้องต่างชาติจะมี สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนไทย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็จะง่ายเวลาขายไปอย่างเงี้ยค่ะ กรณีที่ขายก็ต้องมีคนเซ็นขึ้นอยู่กับว่าในช่องที่สามว่ากรณีที่เราต้องระบุไว้ในการไว้ในการตั้งทับจดทะเบียนบริษัทจะต้องมีกรรมการลงนามกี่ท่าน สมมติคุณจะเอากรรมการลงนามทั้งสองท่านก็คือภรรยากับสามีพร้อมสแตมป์ตาประทับ ถ้าเกิดภรรยาคุณต้องการที่จะไปขายโดยที่ไม่มีลายเซ็นคุณก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นไปตามเงื่อนไขของของบริษัทอย่างนี้เลย เนี่ยก็ประมาณนี้ค่ะ หรืออีกแบบหนึ่งคือคุณก็ต้องรอว่าอย่างเช่นเราซื้อวันที่ สิบสี่ กุมภา สิบสี่ กุมภา foreigner quota มันเต็ม แต่พอผ่านไปอีกสักหนึ่งปี สิบสี่ กุมภาปีหน้า foreigner quota มันว่าง คุณอยากเอาชื่อสามีของคุณมาใส่ด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องเสียค่าธรรมเนียม ค่าภาษีอากรทุกอย่าง renew ค่ะ ก็ลองเลือกดูว่าทางไหนที่จะเป็นปัจจัยที่ดีที่สุดสำหรับคู่ของคุณนะคะ ยังไงก็ Happy วันวาเลนไทน์ค่ะ วันนี้วันนี้เอไม่ได้ไปไหน นั่งทำคลิปให้กับพี่ๆ ขอให้มีความสุขในความรักแล้วก็สมหวังนะคะ